ในที่สุดก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ กับหนึ่งใน 2 ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของ MCU อย่าง Avengers Infinity War ที่เข้าฉายในปี 2018 ซึ่งหลายๆ คนก็คงจะเฝ้ารอเวลาที่ภาพยนตร์จะเข้าฉายมานานมากๆ ตั้งแต่ที่ Marvel ประกาศว่าจะสร้าง Avengers ภาค 3 และ 4 ออกมา 2 ปีติดกัน ก่อนจะค่อยๆ ปล่อยภาพของธานอสและสมุนออกมาเรื่อยๆ จนในที่สุดช่วงที่ปล่อยตัวอย่างออกมาครั้งแรก ก็แทบจะทำให้โลกออนไลน์คึกคักที่สุดในรอบทศวรรษเลย การรอคอยที่จะได้เห็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดของเหล่าฮีโร่ที่เราผูกพันมาตลอด 10 ปีและธานอส มันจึงสำคัญมากๆสำหรับใครหลายๆคน และมันก็คงจะเป็นสุดยอดตำนานที่คุ้มค่าสำหรับ Marvel และแฟนๆแน่นอน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าใน Avengers Infinity War จะมีข้อสังเกต รวมไปถึง Easter egg อะไร ที่หลายๆ คนอาจจะพลาดไปในตอนที่ได้ดูมันกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้ อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วจะมีประวัติของ Children of Thanos ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ Children of Thanos หรือ Black Order จะถือว่าเป็นกลุ่มตัวร้ายที่มีบทบาทมาก ๆ ในภาพยนตร์ภาคนี้ เนื่องจากพวกเขาคือสมุนระดับสูงของ Thanos ที่ใน comic ก็จะมีบทบาทเยอะกว่านี้มาก ๆ และในร่างแรกของภาพยนตร์สองพี่น้องรุโซ ก็ได้วางแผนที่จะค่อย ๆ เล่าเรื่องราวของสมุนกลุ่มนี้ทีละคนแบบใน comic เพื่อที่จะได้ขยายประเด็นต่าง ๆ ของพวกเขาให้มากขึ้น แต่ไปๆมาๆเรื่องราวเหล่านั้นก็ถูกตัดออกไปจนเฮี้ยน รวมไปถึงตัดบทบาทของพวก Children of Thanos ออกไปเยอะด้วยเลยทีเดียว เนื่องจากทั้งสองผู้กำกับมาตกผลึกได้ว่าตัวละครในภาพยนตร์มันมีเยอะมากเกินไปแล้ว และพวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะเล่าเรื่องทับซ้อนไปมาเยอะขนาดนั้น หลายๆ คนจึงคาดเดาว่าเรื่องราวของ Children of Thanos ที่จะมีเยอะกว่านี้ คงจะมีการเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่างความสัมพันธ์ของ Proxima Midnight และ Corvus Glaive ที่เป็นคู่รักกัน มีการเล่าถึงที่มาที่ไปของอาวุธสุดยอดของแต่ละคน เพราะสมาชิกแต่ละคนจริง ๆ แล้วใน comic พวกเขามีพลังที่สูงมากๆ และไม่น่าจะแพ้ให้กับทีม Avenger ง่ายขนาดนี้ นี่ยังไม่นับการตัดสินใจ ตัดบทบาทของอีกหนึ่งสมาชิกในทีมอย่าง Super Giant ออกไป เนื่องจากตัวละครนี้มีความสามารถที่โกงเกินไป และอาจจะทำให้สมบูรณ์ของการเล่าเรื่องเสีย เสียงขอความช่วยเหลือจากยานอพยพแอสการ์ด ในช่วงต้นเรื่องแรกสุด หลายๆ คนก็คงจะจำได้ว่ายานของชาวแอสการ์ดที่เพิ่งจะอพยพออกมาจากดินแดนของตัวเอง จะมีเสียงขอความช่วยเหลือถูกประกาศออกมาในบริเวณพื้นที่กาแล็กซี่โดยรอบ ซึ่งข้อความเสียงขอความช่วยเหลือดังกล่าว จะเป็นจุดที่ทำให้ทีมการเดียน สามารถตามมายังจุดเกิดเหตุได้นั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือคนที่มาให้เสียงข้อความก็คือเคนเนธ บรานานักแสดงและผู้กำกับที่เคยทำงานกำกับภาพยนตร์ต่อภาคแรกมาแล้วนั่นเอง นี่จึงเป็น Easter egg เล็กๆที่น่าสนใจมากๆ กับการเลือกให้ผู้กำกับที่เคยสร้างต่อขึ้นมาเป็นคนแรก ในการเข้ามาให้เสียงเกี่ยวกับเรื่องราวของตอและชาวแอสการ์ดในภาพยนตร์ภาคนี้ ฝีมือที่แท้จริงของธานอส แม้ว่าในตอนต้นเรื่องธานอสจะมี Power Stone อยู่ในมือแล้ว และมันก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้มณีชิ้นนี้ถล่มยานของชาวแอสการ์ดให้เละลงไปง่ายๆ แต่ทีมงานก็ได้เอ่ยออกมา ว่าเขานั้นเลือกที่จะไม่ใช้มณีชิ้นนี้ในการต่อสู้แบบ1ต่อ1กับฮอคที่บุกเข้ามาโจมตีเขา เนื่องจากธานอสฝึกฝนตัวเองให้พร้อมกับการต่อสู้ทุกรูปแบบมามากพอแล้ว ในฉากที่เขาซัดฮักจนเละมันจึงมาจากพลังของเขาเพียวๆ ไม่มีมณีหรืออาวุธใดๆมาเกี่ยวข้อง ร่างกายของเขานั้นไม่มีบาดแผลหรืออาการบาดเจ็บจากการโจมตีของฮักเลยแม้แต่นิด นั่นจึงหมายความว่าพลังของเขาและความทนทาน มันน่าจะสูงกว่าฮักไปไกลมากๆ ซึ่งมันก็น่าจะเพียงพอแล้วกับการล้มอเวนเจอร์บางคนแบบ1ต่อ1ได้แบบง่ายๆ เหตุผลที่โลกิต้องตายตอนต้นเรื่อง แค่เปิดเรื่องมาไม่กี่นาที ผู้ชมหลายๆคนก็คงจะจำกันได้ ว่าความตายของโลกิจากฝีมือของธานอส มันดันเดินทางมาถึงเร็วมากๆ ขณะที่อาจจะเกินความคาดเดาของใครหลายๆคนด้วยซ้ำซึ่งทางสองผู้กำกับก็ได้ออกมาให้เหตุผล ว่าที่พวกเขาต้องทำให้โลกิตายลงไปเร็วขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการจะทำลายความสบายใจของแฟนๆ MCU ให้พังลงไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่อง เนื่องจากหลายๆคนมักจะคิดว่าตัวละครหลักในจักรวาลนี้ยังไงก็น่าจะปลอดภัยดีอยู่แล้ว และแทบจะไม่มีตัวหลักคนไหนตายเลยในเรื่องที่ผ่านมา การทำแบบนี้จึงสร้างความตระหนักให้กับผู้ชม ว่าเดิมพันในภาพยนตร์นั้นมันมีสูงมากจริงๆ และใครก็อาจจะตายได้แบบที่ทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัว ความตายแบบจริงๆของตัวละครที่เหลือในเรื่องอย่างฮามดาวและกาโมราจึงสร้างความช็อกให้กับผู้ชมมากๆ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือพวกเขาอยากจะให้ต่อแยกตัวจากภารกิจหลักไปสร้างขวานสตอมเบรเกอร์ทันที เพื่อที่จะได้เอาอาวุธสังหารนี้มาล้างแค้นให้กับโลกิและฮามดาว คนที่มาเตือนภัยคนแรกจะไม่ใช่บรูซแบนเนอร์ การที่ฮามดาวตัดสินใจเสียสละชีวิตของตัวเอง ใช้พลังเฮือกสุดท้าย ส่งบรูซแบนเนอร์หรือฮอกให้เดินทางมาที่โลกนั้น ก็ถือว่าเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่ามากๆ และมันจะส่งผลให้อเวนเจอร์สสามารถตั้งตัวเพื่อรับมือกับธานอสได้ทัน อีกทั้งยังมีเวลาในการขนย้ายมณีไปซ่อนได้อีกด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือในบทร่างแรกของภาพยนตร์ คนที่จะเดินทางมาเตือนภัยให้กับชาวโลก ก็จะเป็นฮีโร่ในอวกาศอีกคนอย่างโนวาที่เดินทางมาจากดาวแซนดราที่เพิ่งพังพินาศลงไป นั่นจึงหมายความว่าในตอนแรกสองผู้กำกับจะเล่าเรื่องราวของธานอสที่บุกไปถล่มดาวแซนดราจนเละเพื่อแย่งชิง Power Stone มา ตามที่มีข่าวเบื้องหลังหลุดออกมาในตอนแรก ว่าภาพยนตร์จะเล่าเหตุการณ์นี้ด้วย ก่อนจะเล่าต่อโดยการใช้ให้โนวาเดินทางมาที่โลกจริงๆ ซึ่งเนื้อเรื่องแบบนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเราอาจจะได้เห็นการถล่มปรูพรมทำสงครามในอวกาศแบบเต็มๆสักครั้ง แต่ถึงยังไงแฟนๆหลายๆคนก็ยังมองว่าเนื้อเรื่องแบบที่เราได้เห็นไปในภาพยนตร์มันมีความลงตัวมากที่สุดแล้ว ความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของตัวละคร ว่ากันว่า Avengers Infinity War อาจจะเป็นภาพยนตร์ของ MCU ที่ตัวละครมีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุด จากภาคแรกของพวกเขาใน Avengers 2 ภาคก่อนหน้า ไล่ตั้งแต่ Iron Man ที่มาในชุดนาโนสูทเป็นครั้งแรก นี่ยังรวมไปถึงต่อที่มีตาข้างเดียว มีผมที่สั้น และจริงๆ แล้วในร่างแรก เขาจะใช้อาวุธของวากันดาแทนที่จะเดินทางไปสร้าง Stormbreaker ที่ไนดาเวเลีย ส่วนกัปตันอเมริกา แม้ว่าในภาพยนตร์เขาจะไว้หนวดเคราเฟิร์ม มีชุดที่เก่ามากๆ รวมไปถึงไม่มีโล่แบบดั้งเดิมมาใช้เป็นครั้งแรก แต่จริงๆแล้วเขาจะมีชุดอีกแบบที่ถูกดีไซน์มาให้ตัวละครนี้ด้วย ทางสไปเดอร์แมนจะสวมชุดเกราะแบบนาโน ที่มีเทคโนโลยีกับดีไซน์สุดล้ำเป็นครั้งแรก ส่วนวายร้ายอย่างธานอสก็เลือกที่จะถอดชุดเกราะออกมา ทั้งๆที่เราแทบจะไม่เคยเห็นเขาทำแบบนี้ใน comic เลยด้วยซ้ำ ไอเดียการปรากฏตัวครั้งแรกของกัปตันอเมริกา สำหรับฉากการปรากฏตัวครั้งแรกของกัปตันอเมริกาในสถานีรถไฟ หลายๆ คนก็คงจะยกให้ฉากนี้ คือหนึ่งในฉากที่ทรงพลังมากที่สุดในเรื่อง เทียบเคียงกับฉากที่ธอร์ปรากฏตัวออกมาในวากันดาเลย เนื่องจากวิธีการนำเสนอรวมไปถึงจังหวะที่ถูกออกแบบมาอย่างพอดี มันสามารถสื่อไปถึงพลังแห่งความหวังออกมาได้ชัดมากๆ แต่ในตอนแรกสุดทางสองพี่น้องรุโซก็กลับคิดที่จะเอากัปตันไปปรากฏตัวในสมรภูมิวากันดาตอนท้ายเรื่องในทีเดียวแทน เพราะตอนนั้นพวกเขาคิดว่าการที่กัปตันปรากฏตัวออกมาในช่วงที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังสุดๆ มันก็คงจะสร้าง Impact ให้กับภาพยนตร์ไม่น้อยเลย แต่ไปๆมาๆพวกเขาก็ get ได้ ว่าการทำแบบนี้มันจะเป็นการกักตัวกัปตันเอาไว้นานเกินไป และบทของนักแสดงอย่างคริส อีแวนก็คงจะน้อยจนน่าเสียดายที่เขาต้องมามีเวลาสั้นๆ ในภาพยนตร์สองภาคสุดท้ายของตัวเอง บทของกัปตันจึงถูกแก้ไขให้กลับไปปรากฏตัวในช่วงกลางเรื่อง และใช้ต่อสำหรับการสร้าง Impact ในสมรภูมิวากันดาจนทุกอย่างนั้นลงตัวแบบที่เราได้เห็นไป เบอร์โทรของสตีฟโรเจอร์เกือบจะใช้ติดต่อได้จริงๆ ในช่วงต้นของภาพยนตร์ เราจะได้เห็นว่าแม้โทนี่จะโกรธสตีฟมากๆมาตลอด 2 ปี แต่เขาก็กลับเก็บมือถือที่เพื่อนเก่าคนนี้ทิ้งเอาไว้ให้กับตัวมาตลอด เพราะมั่นใจว่าสักวันภัยพิบัติอันร้ายแรงมันจะมาเยือนโลกแน่นอน เขาจึงหยิบมือถือของสตีฟขึ้นมา เพื่อกะจะโทรไปหาเพื่อนคนนี้ ก่อนจะถูกขัดจังหวะจนพลาดไป และกลายเป็นบรูซแบนเนอร์ที่เข้ามาใช้มือถือที่ตกอยู่โทรไปแทน ซึ่งในตอนแรกนั้นทางสองพี่น้องรูโซก็มีไอเดียเจ๋งๆ อย่างการเลือกที่จะทำให้เบอร์ของสตีฟสามารถใช้ติดต่อได้จริงๆ และถ้าแฟนๆ คนไหนโทรมา พวกเขาก็จะได้ยินข้อความตอบกลับของสตีฟมาถึงบรูซ ซึ่งมันจะสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆ หลังจากดูภาพยนตร์จบมากๆ แต่ไอเดียนี้ก็ดันถูกปัดตกลงไปจนได้ เนื่องจากทีมกฎหมายของดิสนีย์เกรงว่าระบบของเบอร์จะมีปัญหาและอาจจะมีช่องโหว่ที่ไม่ปลอดภัย ขนของสไปเดอร์แมน หนึ่งในฉากที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่ตัวอย่างฉายไปจนถึงตอนที่ดูภาพยนตร์จริงๆ ก็คงจะเป็นฉากที่ขนของปีเตอร์ปาร์เกอร์มันลุกชันขึ้นมาเนื่องจาก Spider-Sense ของเขา สามารถตรวจจับการรุกรานของพวก Children of Thanos ได้ ซึ่งหลายๆ คนที่ได้ดูก็คงจะคิดว่าเหตุการณ์นี้ยังไงมันก็น่าจะเป็นการใช้ CGI แน่นอน แต่กลับกันในความเป็นจริง ฉากดังกล่าวจะไม่มีการใช้ CGI เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ทีมงานจะใช้วิธีการเข้าไปเป่าหูของนักแสดงอย่างทอมฮอลแลนด์เบาๆ จนขนของเขาลุกชันขึ้นมาต่างหาก airtime ของตัวละครในเรื่องที่มีมากที่สุด เชื่อว่าในตอนที่ภาพยนตร์มีการประกาศสร้างออกมาเมื่อหลายปีก่อน แฟนๆ หลายๆ คนก็คงจะแอบคิดว่าหากมาเวลเอาตัวละครจากภาพยนตร์ทุกเรื่องมายัดไว้ในเรื่องเดียวแบบนี้ พวกเขาจะกระจายบทให้ตัวละครแต่ละตัวยังไง และนักแสดงสมทบแต่ละคนที่เข้ามาร่วมทีม นอกจาก Avengers ตัวหลักจะมีบทบาทเยอะแค่ไหน เพราะแต่ละคนก็ล้วนเป็นนักแสดงชื่อดังแทบทั้งสิ้น ซึ่งหลังจากที่ภาพยนตร์ออกฉายมาแล้วนั้น แฟนๆ บางกลุ่มก็ได้ทำการลองนับเล่นๆดู ว่าตัวละครไหนในเรื่องที่มี airtime ปรากฏตัวออกมาเยอะที่สุด ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 1 อย่างธานอส ที่เปรียบเสมือนเป็น character เอกของภาคนี้ จะมี airtime บนจอไปมากถึง 29 นาที กาโมราที่พลิกล็อกมีบทสมทบเยอะมาก จนมี airtime บนจอมากถึง 19 นาทีไอรอนแมนที่ยังไงเขาก็ต้องเด่นเป็นอันดับต้นๆ มี airtime บนจอไปมากถึง 18 นาที ธอร์ที่บทของเขาก็โดดเด่น จนเหมือนเป็นพระเอกตัวจริงในภาคนี้ มี airtime บนจอมากถึง 15 นาที ด็อกเตอร์สเตรนจ์มี airtime บนจอ 11 นาที สตาร์ลอร์ดมี airtime บนจอ 10 นาที วานดา วิชั่น มี airtime บนจอ 9 นาที ฮอกและบรูซแบนเนอร์มี airtime บนจอ 8 นาที สไปเดอร์แมนมี airtime บนจอ 7 นาที กัปตันอเมริกา ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆ เพราะเขามี airtime บนจอจริงๆ แค่ 6 นาที Rocket Raccoon มี airtime บนจอ 6 นาที Black Widow มี airtime บนจอ 5 นาที Drax Mantis มี airtime บนจอ 4 นาที Black Panther โอโคเย เนบูล่า กรูด โลกิ โรดี มี airtime บนจอแค่ 3 นาที ส่วนฟอลคอนและบักกี้จะมีเวลา airtime บนจอแค่ 2 นาทีเท่านั้น แต่ถึงยังไงวิธีการนำเสนอของภาพยนตร์ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครบางตัวปรากฏออกมาน้อยเลย เนื่องจากแต่ละคนนั้นล้วนมีฉากอันน่าจดจำแทบทั้งสิ้น จนเรารู้สึกว่าบทของแต่ละคนมันลงตัวมากๆแล้วในเรื่อง โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการหวนกลับไปดูจุดสังเกตในภาพยนตร์ Avengers Infinity War จากปี 2018 ที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนก็คงจะจำได้ดีว่าในช่วงที่ภาพยนตร์เข้าฉายนั้น ปรากฏการณ์ของมันยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ทั้งการที่รอบฉายของโรงภาพยนตร์ มันแทบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ชม การจองตั๋วแบบข้ามอาทิตย์ที่แทบจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วในยุคปัจจุบันนี้ แถมภาพยนตร์ยังถ่ายทอดทุกอย่างออกมาได้ยิ่งใหญ่ และตราตรึงใจแฟนๆ มากๆ นี่จึงเป็นปรากฏการณ์ที่เราจะไม่มีวันลืมออกไปจากใจแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเรื่องราวไหนที่ตัวเองประทับใจจาก Avengers Infinity War ปี 2018 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ